เชื่อหรือใครอ่ะข้าคือเบอร์ซิลส์เทพเจ้าแห่งกรีกโบราณเอาหญิงเงี้ยเลยแล้วกันผมตัดงานไม่ได้นี่ ว้ตามีวีร์้อยิบเครื่องดื่มของเทพเจ้าแล้วท่านจะแน่ใจได้ยังไงว่าไอ้คืนเอาเอาท่านดีจริงนะท่านเนี่ยเ yes! รื่อโอ้ยึ่งเท่เจ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับผมเอาแล้วฮะวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสุรานารีวิทยานะครับวันนี้ไม่ต้องถามเลยว่าทําอะไรเรามากับคณะนิยศาสตร์มหาลัยมศับผมพวกเราเป็นกลุ่มอะไรกลุ่มเอบีขอเสียงนครับผมยแล้วคอยดูว่าเพลงที่เราจะทำนั้นเพลงอะไรโปรดติดตามครับผมอย่าพลาดโอเค oh, oh sam's eye